ถ้าเราครอบครองสิ่งใดหรือเราอยู่กับใครหรือเราอยู่กับสถานการณ์ใดๆ เราเห็นทั้งคุณและโทษของมัน ถ้ามองสองด้านสองมิตินะครับจิตมันจะเป็นอิสระจากสถานการณ์บุคคลหรือสิ่งที่เราเข้าไปมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องด้วยนะครับ มนุษย์เรามักจะมีความสุขความทุกข์เป็นคู่ๆนะครับคู่ที่หนึ่งก็คือ เช่นสิ่งใดก็ตามแต่บุคคลใดสถานการณ์ใด หรือใครก็ตามที่เราชอบเนี่ยถ้าเราดึงเข้ามาใกล้ตัวได้ อย่างนี้เราจะรู้สึกมีความสุขนะครับ แต่ถ้าเราดึงเข้ามาใกล้ตัวเราไม่ได้เราชอบตำแหน่งนี้อยากได้รถคันนี้บ้านแบบนี้ คนคนนี้นะครับเราดึงเข้ามาไม่ได้นี่สร้างความทุกข์ให้เราอันนี้คือคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สองนี่คือสิ่งใดก็ตามแต่บุคคลใดก็ตามแต่ สถานการณ์ใดก็ตามแต่ที่เราไม่ชอบถ้าอยู่กับเรา เราผลักออกไปไกลตัวเราได้นี่เราจะมีความสุขแต่ถ้าเราอยู่กับคนที่เราไม่ชอบ ตำแหน่งที่เราไม่ชอบ บ้านที่เราไม่ชอบนะครับเราต้องอยู่ผลักออกไปไม่ได้อย่างนี้เรามีความทุกข์ เพราะฉะนั้นสุขทุกข์แบบนี้ครับถ้าถามว่ามันอยู่ในอำนาจควบคุมของเราหรือไม่ คำตอบก็คือมันอยู่แค่บางส่วน มันไม่ได้อยู่ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครคนใดก็ตามแต่ ที่หาความสุขความทุกข์แบบนี้ก็จะพบว่าความสุขทุกข์ของเขาเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงเป็นปกติ ขึ้นอยู่กับคนคนหนึ่งจะเข้ามาในชีวิตเราไหมหรือเขาจะออกไปจากชีวิตของเราไหมหรืองานนี้เราจะได้ไหม เราจะได้รถแบบนี้ไหมเราจะครอบครองมันได้ไหม แบบนี้ความสุขความทุกข์มันจะผันผวนไปเรื่อยๆนะครับพระพุทธองค์ท่านจึงสอนให้เรามีใจ อยู่เหนือโลกธรรมอยู่เหนือสถานการณ์ต่างๆท่านบอกว่ามนุษย์เราต้องมองทั้งรสชาติที่มันเป็นรสอร่อย ของสิ่งสิ่งนั้นแล้วก็มองถึงพิษภัยด้วย รสอร่อยหมายความว่าเราเห็น ในสิ่งที่มันเป็นความสุขของมัน พิษภัยก็คือเห็นในสิ่งที่มันเป็นความทุกข์ของมัน เช่นหลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าไอ้ชีวิตคู่นำมาซึ่งความสุขหรือความทุกข์กันแน่ จริงๆชีวิตคู่มันก็มีความสุขในแบบของมันนะครับคือมีรสชาติอร่อยในแบบของมันคือเช่นมีเพื่อนคู่คิด ทำอะไรไม่ต้องอยู่คนเดียวนะครับไปไหนมาไหนมีเพื่อน มีความสัมพันธ์ที่มีการพูดจาปราศัยมีคนดูแล อย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือข้อดีของมัน ส่วนพิษภัยของมันก็คือความเป็นอิสระ อาจจะมีน้อยลงนะครับทำสิ่งใดก็ต้องขอความเห็นชอบจากอีกฝ่ายหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้ชีวิตที่อยู่คนเดียวไม่มีคู่ดีหรือไม่ดี ชีวิตที่อยู่คนเดียวก็มีทั้งรสชาติอร่อยแล้วก็พิษของมันเหมือนกัน รสชาติอร่อยก็คือมีความเป็นอิสระ ตัดสินใจอะไรก็ตัดสินใจได้เลย มีเวลาเป็นของตนเองไม่ต้องแบ่งปันเวลาให้ใคร นี่คือรสชาติที่อร่อย ของคนที่ไม่มีคู่นะครับ ส่วนพิษภัยของมันหรือส่วนที่ไม่ดีของมัน ก็คือบางครั้งอาจจะเหงานะครับ อาจจะไม่มีเพื่อนคู่คิดครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวล ก็มีทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีในทุกๆอย่างนะครับ ไม่ใช่แต่ชีวิตคู่เท่านั้น ในเรื่องของชีวิตที่เราดำเนินอยู่นะครับ ในเรื่องของความฝันความหวังทุกๆอย่างในชีวิตของเราที่ผ่านเข้ามาเนี่ย ที่เราพบที่เราเจอเนี่ย มันจะมีทั้งสิ่งดีและสิ่งที่ไม่ดีเสมอนะครับ เช่นเราได้รถใหม่มา1คัน ข้อดีของมันก็คือได้รถที่เราพอใจ สมรรถนะการขับขี่จะดีมากขึ้นนะครับ ข้อเสียของมันก็คือเราต้องรู้สึกว่าต้องมีสิ่งดูแลเพิ่มขึ้นมา มีความหวงแหน มีจิตที่ยึดมั่นถือมั่นเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราครอบครองสิ่งใด หรือเราอยู่กับใคร หรือเราอยู่กับสถานการณ์ใดๆ เราเห็นทั้งคุณและโทษของมัน เห็นทั้งรสที่มันอร่อยนะครับ สิ่งที่มันหอมหวานในสิ่งสิ่งนี้ ในคนคนนี้ แล้วก็พิษภัยของมันในสิ่งสิ่งนี้ ในคนคนนี้ ถ้ามองสองด้านสองมิตินะครับ จิตมันจะเป็นอิสระจากสถานการณ์บุคคล หรือสิ่งที่เราเข้าไปมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องด้วยนะครับ